สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีดทั้งหมด 10 เล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะ ความยาวของมีด เล่มที่ 1 ความยาวของมีดอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีดบิดมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ งานหนักลุยได้เลยนะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้ยาวอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ อยู่ที่ 650 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ มาดูเล่มที่ 2 กันต่อนะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 ค่ะ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ฟังแม่ค้าพูดฟังทันหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าฟังไม่ทันทักแชทหาแม่ค้าอยากรู้มีดเล่มไหนรายละเอียดเล่มมีดเล่มไหนนะคะ ทักหาได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เล่มที่ 3 ค่ะ ความยาวของมีดเล่มที่ 3 อยู่ที่ 11.5 ใบกว้าง 22.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้ แสงแดดจะสะท้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดแรงนะคะ แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ วันนี้ ดูเล่มที่ 5 นะคะ เป็นแลมโบ้ผสมปลาลังนะคะ เป็นงานผิวไฟค่ะตัวนี้ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมตัวนี้จะอยู่ที่ 18.8 นะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 6 นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ 2.6 สันหนา 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ 2.8 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ แดดจะแรงนะคะ สะท้อนแสงมาหาแม่ค้านะคะ อยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ยาวรวมของมีด 650 ส่งฟรีค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ เห็นมีดชัดไหมคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ 10.5 ใบกว้างอยู่ที่ 2.8 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ 16.5 นะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่6นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 10.5 ใบกว้าง 22.8 สันหนา 8 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ ฟันกระดูกหมูแข็งๆได้หัวปลายใหญ่ได้แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักซอยจุได้เลยนะคะ เล่มที่ 10 นะคะ จะเป็น มีดแล่เหมือนกันนะคะ เป็น ด้ามไม้พยุงและฝักนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 7.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 1,600 นะคะปกติขายอยู่ที่ 2,000 นะคะ วันนี้จัดโปรสิ้นเดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนสไตล์ไหนสั่งแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ มีดช่างสันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ